วันนี้ผมพาไปดูเทคนิคการตัดผ้าจำนวนมากแบบอุตสาหกรรมนะครับ ด้วยเครื่องตัดขนาด 8 นิ้ว ก่อนอื่นต้องปูผ้าแต่ละชั้นให้เรียบเสียก่อน แล้วนำแพทเทิร์นที่เราทำมาก๊อปเส้นลงผ้า จากนั้นให้เช็คความเรียบร้อยจุดต่างๆที่ทำไว้ให้กับช่างเย็บนะครับ ที่นี่ผมทำแพทเทิร์นเองแล้วต้องขึ้นตัวอย่างก่อน 1-2 ตัว ก่อนลงงานจริงในจำนวนหลายร้อยตัวและหลายๆไซส์ในโต๊ะเดียวนะครับ งานจะเป็นยังไงไปชมกันครับ
Everybody dance. Everybody dance.